แจก็บนอาสนะสงฆ์และพื้นศาลา
ไปพากันขึ้น
แล้วก็ในส่วนของ
นกไปลูก นี่ไปสำรวจที่ดิ
พรมที่ ปูพื้นศาลาเมรุนะครับ
เต็มไม่เต็มไม่มีคน
ซึ่งปูมาตรฐานนี่ก็เป็นการ
ที่เรามันยาวไงที่เรามันยาว
ดูแลภูมิทัศน์
นั่งสองแถวก็ได้มันจะได้เป็นกระจุกใช่ไง
เพื่อเอื้อต่อการจัดงานไม่ว่าจะเป็น
เคยนั่งอยู่
งานมงคลและอวมงคลของวัดยนุ
เดี๋ยวไปดูให้
ก็บริการให้ทุกท่านนะครับได้เข้ามาใช้บริการได้
เดี๋ยวกวักมือเรียกนะ
ในงานมงคลและอวมงคลนะครับนี่ก็คือจุดประสงค์ของ คณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดชัยมุข ในขณะนี้เวลานั้นประมาณ 12 นาฬิกากับ 30 นาทีนะครับถ้าว่านั้นในส่วนนี้ก็ ในการบรรเลงการลงจากสังฆทานสักกระเบื้องหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เลยนะครับเพื่อเป็นการบรรยากาศ
มันเลยไม่ติดใจอ่ะบอกลูกเขาไม่สนใจหรอกกำไรสลึงนะ ส่งมากับ ไก่มา คือคนเล็กเป็นเมนที่ดีจังหวัด นี่จ้ามาก่อน หนูไม่ได้อยากได้
นกนก
เอาว่าเธอใส่เบาะ ไป
นก
มาที่ร้านสุพรรณใส่แขนยาวเชือกกำไรอ่ะแล้วมันไม่มีโซ่
เราไม่มอง
3 บาทสลึงอย่างดี พี่คนนี้จะแต่งลูก กูเป็นครูไฟฟ้าแต่งลูกชาย
เรียกป้านกขึ้นมา
เอามาแล้วนี่หว่าใครวะ ไม่จัดอยู่ข้างๆร้านพี่วัน ไปลำยาก จะเดินเข้างานที่โดนเนี่ยเอาวัยรุ่นลูกจะเอา เขาหัวเราะรุ่นหายแค่นั้นแหละ คุยอะ แอคชั่น มันไม่มีโซ่ มันลงแล้วคนก็แบบข้างๆเอง พอเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถ่ายรูป
แล้ว
มาใกล้ๆเรา
แล้ว
แล้วพอเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปเนี่ยมันจะลุกหนีกันที่เรา แล้วไปหายไปเลยเพราะเรารู้ว่าเพื่อนมันมาตาม
เอาไม่มากันหรอก
ว่าเอามันมาตั้งนานแล้วมันไปไหน ว่าจะไป เช้าไปถาม
เอาเขาต้องไปแห่กฐินไหมคะเขาต้องลงไปแห่กฐินอีกนะ เอาคุณยายไปนั่งก่อน ยายไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้น
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้เขากินกันก่อนให้เขากินก่อน
เราไปเก็บของให้ดีๆเดี๋ยว ตรงมุมโน้นอ่ะมุมข้างหน้าเราก็เอาทางนี้ขึ้นไปก่อนนะ เอานี้ไปรวมกันไว้ปะ เดี๋ยวเอาไปขึ้นรถเลย วันนี้ไปด้วย มีงานหน้าอยู่ อันนี้แช่เย็นไว้หน่อย แช่เย็น